ออกงานหลังอายุ ห้าสิบห้า สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ดีไหม สวัสดีครับ คุณผู้ชมนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธชัยดี สำหรับในคลิปนี้ผมจะมีคำถามเพื่อให้ทุกคนได้ถามตัวเองและตอบตัวเอง เพื่อเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ว่าเราจะสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ดี หรือเราจะอยู่เฉยๆ รับบำนาญไป แล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทองไปนะครับผมขึ้นหัวข้อคลิปนี้ด้วยตัวขาวๆที่บอกว่าออกงานหลังอายุ ห้าสิบห้า เนื่องจากว่าคนที่ออกจากงานหลังอายุ ห้าสิบห้า มีวิธีการนะครับที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า แล้วไม่ทำให้ได้รับบำนาญน้อยลง แต่คนที่อายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า จะไม่ได้มีทางเลือกตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยเอาของคนอายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า น่ะมาเป็นข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะตัดความกังวลประเด็นที่ว่าบำนาญจะลดลงนั้นออกไปนะครับ เพื่อที่จะไปคิดประเด็นอื่นๆต่อนะครับ มาดูนะครับว่ามีประเด็นอะไรบ้าง คำถามอะไรบ้างที่เราควรถามตัวเองและตอบตัวเองให้ได้นะครับ อันแรกครับสำคัญมากครับ ถ้าคุณสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า คุณจะต้องจ่ายเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ถามตัวเองสิครับว่าไหวไหมถ้าไหวก็ให้คะแนนมาตรา สามสิบเก้า เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่มั่นใจหรือว่าไม่ไหวเนี่ยก็เลิกคิดไปได้เลย อย่าไปทำดีกว่า ทำไปอาจจะเสียเงินเปล่าๆ เสียเวลาเปล่าๆนะครับ บางทีจ่ายไปไม่กี่เดือน ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์อะไรเลยนะครับ แล้วก็จ่ายไม่ไหวแล้วก็เลิกไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนที่คุณอายุ ห้าสิบห้า แล้วเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วไม่มีรายได้แล้วนะครับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเนี่ยก็อาจจะมากพอสมควรอยู่นะครับ ก็ถามตัวเองว่าไหวไหมนะครับ ถ้าบางคนบอกว่าสบายมากแค่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท มีเงินเก็บเยอะ มีรายได้จากงานอิสระเยอะก็ลุยต่อเลยครับ แล้วมาดูข้อมูลข้อต่อไปครับ นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับในการที่เราเป็นผู้ประกันตนตอนที่เป็นมาตรา สามสิบสาม เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เป็นผู้ประกันตนมาจนอายุไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า เนี่ย คุณคงจะลองผิดลองถูกกับเรื่องของโรงพยาบาลมาพอสมควร และน่าจะเจอโรงพยาบาลที่คุณคิดว่าใช่แล้วก็ตอบโจทย์กับคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีโรงพยาบาลที่รู้สึกผูกพันเลย ก็อาจจะให้คะแนนมาตรา สามสิบเก้า น้อยหน่อยนะครับ หรือว่าโรงพยาบาลที่คุณสามารถเลือกได้ในตอนเป็นผู้ประกันตนกับโรงพยาบาลในตอนที่ไม่เป็นผู้ประกันตนแล้ว แล้วไปใช้สิทธิ์บัตรทองเป็นโรงพยาบาลเดียวกันเลย อาจจะให้คะแนนทางบัตรทองเยอะกว่า เพราะว่า บัตรทองไม่ต้องเสียเงินนะครับไม่ได้เสียเงินแต่ว่าใช้โรงพยาบาลเดียวกันความแตกต่างไม่เยอะมากนะครับสำหรับสิทธิ์ของประกันสังคมกับสิทธิ์รักษาของบัตรทองนะครับสิ่งที่แตกต่างกันก็จะมีในส่วนที่ผู้ประกันตนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยนอนพักรักษาตัวอยู่จะได้เงินช่วยเหลือเรียกว่าเป็นเงินชดเชยนะครับที่จ่ายให้ในช่วงที่เราเจ็บป่วยประกอบอาชีพของตัวเองไม่ไหวนะครับแต่ของบัตรทองก็จะรักษาอย่างเดียวนะครับก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่สิ่งที่จะแตกต่างมากก็จะเป็นประเด็นที่ว่าถ้าเกิดว่าบัตรทองเนี่ยเป็นคนละโรงพยาบาลเลยนะครับไม่ใช่โรงพยาบาลที่เราต้องการโรงพยาบาลที่เราต้องการอยู่ในระบบประกันสังคมและเราใช้มาตลอดรู้สึกรักและผูกพันและอยากใช้บริการต่อไปถ้าเราไม่ต่อมาตรา สามสิบเก้า โรงพยาบาลนั้นก็จะหลุดลอยไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโรงพยาบาลที่ผูกพันและเป็นคนละโรงพยาบาลกับที่จะได้สิทธิ์ตอนที่ไปใช้สิทธิ์บัตรทองก็เทคะแนนมาทางมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ข้อสามครับลูกโตหรือยัง ลูกโตหรือยังคำว่าโตหรือยังไม่โตเนี่ยผมแบ่งที่อายุหกขวบนะครับตามพรบประกันสังคมถ้าลูกอายุยังไม่ถึงหกขวบนะครับ ถ้าเป็นผู้ประกันตนอยู่เนี่ย จะได้รับเดือนละหกร้อยบาทนะครับ เห็นไหมครับหกร้อยบาทกับสี่ร้อยสามสิบสองบาทอะไรเยอะกว่ากันหกร้อยเยอะกว่าก็เท่ากับว่าเราได้รับเงินจากประกันสังคมเยอะกว่าที่เราจ่ายให้กับประกันสังคมแถมเรายังได้สิทธิ์รักษาพยาบาลด้วยนะครับได้สิทธิ์ชดเชยในกรณีที่เจ็บป่วย ต้องไปนอนโรงพยาบาลด้วยนะครับ ลูกโตหรือยังเนี่ยครับถ้าเกิดว่าคนเดียวเนี่ยหกร้อยแต่ถ้าเกิดว่าลูกยังไม่โตเนี่ยมีหลายคนสมมุติว่า มีถึงสามคนนะครับเขาให้เต็มที่คราวละสามคนนะครับก็คูณสามไปเลยนะครับหกร้อยคูณสามเป็นเท่าไหร่ล่ะครับก็โอ้โห พันกว่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกโตหรือยังไม่โตเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ว่าจะให้คะแนนเพิ่มกับมาตรา สามสิบเก้า ดีไหมนะครับ ต่อมาครับบางคนบอกว่าลูกโตหมดแล้วแหละแต่ว่าไม่แน่นะ ยังอยากมีลูกอีกอาจจะมีลูกอีกก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามีลูกอีกก็จะได้ค่าคลอดด้วยนะครับและลูกเกิดมาก็จะได้หกร้อยบาทนะครับบางคนบอกว่าอายุเยอะแล้วจะมีหรือนะครับก็ไม่แน่นะครับอย่าไปดูถูกกันนะครับบางคน อาจจะยังสามารถมีลูกได้นะครับ มาที่ข้อห้าครับหวังสิทธิกรณีตายไหมถ้าเกิดว่าตายในขณะที่เป็นผู้ประกันตนจะได้ สี่หมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตายในตอนที่ ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนก็คือออกไปอยู่เฉยๆหรือว่าใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับก็จะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้นะครับแต่ก็ต้อง เทียบเคียงกับเงินที่จะต้องจ่ายไปทุกเดือนด้วยนะครับว่า สี่หมื่น บาทที่จะได้ตอนตายกับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทที่จะจ่ายทุกเดือนเนี่ยมันคุ้มกันหรือไม่นะครับ แล้วก็ สี่หมื่น บาทเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนได้ใช้เองนะครับ จะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ แต่บางคนก็จะห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนะครับ กลัวที่จะลำบากที่จะมาจัดการในเรื่องของค่าทำศพนะครับ ก็อาจจะมีความหวังในตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แต่ข้อห้าเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะให้คะแนนไม่มากเท่ากับข้อสองนะครับ รวมไปถึงข้อสี่กับข้อสามด้วย คะแนนคงจะสู้ข้อสองไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นคำถามที่น่าจะถามนะครับ แล้วก็น่าจะให้คะแนนเพิ่มหรือว่าลดได้ในการที่จะตัดสินใจว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือไม่นะครับ ข้อต่อมาครับ หวังสิทธิกรณีทุพพลภาพหรือไม่นะครับ ก็คล้ายๆกันกับกรณีตายนะครับ ก็คือว่าถ้าทุพพลภาพในขณะที่เป็นผู้ประกันตนก็จะได้สิทธิ์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เราจะถูกงดจ่ายบำนาญนะครับ บำนาญบางคนได้ถึงเดือนละ สามพัน บาท บางคนก็อาจจะได้มากกว่า สามพัน นะครับ บางคนอาจจะน้อยกว่าก็ตามฐานค่าจ้างและระยะเวลาการนำส่งของแต่ละคนนะครับ สมมุติว่าเราเคยได้บำนาญเดือนละ สามพัน บาท แต่เรามาสมัครมาตรา สามสิบเก้า สามพัน เราก็จะอดได้นะครับ และมิหนำซ้ำครับ อดได้เงิน สามพัน และยังต้องไปจ่ายเงิน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยสิทธิที่เราจะไปใช้กับโรงพยาบาลที่เราอยากใช้บริการต่อไปนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า ยอมทิ้งเงิน สามพัน นี้ไปไหมนะครับ เพื่อที่จะไปแลกกับสิทธิบางอย่างนะครับ หรือบางคนไม่ได้คำนึงถึงเรื่องโรงพยาบาลนะครับ ก็อาจจะให้น้ำหนักมาที่ในเรื่องของบำนาญก็อาจจะไม่ทำมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มุ่งหน้ารับบำนาญไปเลยนะครับ หรือบางคนนะครับ ไม่ห่วงเรื่องรักษาพยาบาลนะครับ ไม่ได้ห่วงในเรื่องที่ว่าจะถูกงดจ่ายบำนาญนะครับ แต่ว่าอยากได้เงินตรงนี้นะครับ ที่เป็นส่วนต่างเนี่ยคือลูกยังไม่โตนะครับ แล้วก็แฝงด้วยความคุ้มครองในส่วนของการรักษาพยาบาลไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลูกโตแล้วอาจจะหยุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วก็มารับบำนาญต่อก็ได้นะครับ ก็อาจจะให้คะแนนกับมาตรา สามสิบเก้า เป็นการชั่วคราวนะครับ และการมาเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เป็นการชั่วคราว แล้วภายหลังกลับมารับบำนาญนะครับ เราจะได้บำนาญมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าบำนาญของเราจะมี อัตราที่เติบโตขึ้นมาปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ในสูตรคำนวณนะครับ เขาจะไปบวกเพิ่มกับเปอร์เซ็นต์ที่เราได้เดิมอยู่แล้วนะครับ เดิมทีถ้าเกิดว่าเริ่มต้นก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกันตนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราเคยได้รับบำนาญเดือนละ สามพัน บาท แล้วเราไปเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า แล้วกลับไปรับบำนาญอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะได้มากกว่า สามพัน บาทนะครับ และไม่ต้องกลัวในเรื่องที่ว่าบำนาญจะลดลงด้วย เพราะว่าผมพูดดักเอาไว้ตอนต้นคลิปแล้วว่าคนที่ออกจากงานหลังจากอายุ ห้าสิบห้า เขามีวิธีการที่จะสมัครมาตรา สามสิบเก้า แล้วเปลี่ยนใจกลับไปรับบำนาญ แล้วไม่ทำให้บำนาญต้องลดลงนะครับ ซึ่งวิธีการก็จะอยู่ในคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้ ผมนำมาแปะไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับ ก็เข้าไปชมกันได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยชมนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ